มารับรถมาจวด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 มาเด้อ ครับ
แล้วเป็นเท่ไหม
เฮ้ยังไงแม่เอามาแต่ไหนลูก
ซื้อมา จ่ายค่าซื้อ
จวด
โอ้ย
อะไร
มีบูด้วย
อืม
ปีนขึ้นไปเลย
ครับ พี่น้องมาตามมา
แล้วทำไมลงมันเล็กจังอ่ะ
ครับ
เอา
พี่น้อง
กุญแจใหญ่มากเลยพ่อ
รถเป็นสิบ่
แม่เขาจะเอาแถมให้เราเหรอ
ที่ซ้ำ
เขาจะแถมให้เราเหรอคะพ่อ
เขาก็ต้องถามเขาดู
อยากได้
ผมพามาเบิ่งพี่น้อง
ไม่ได้แถมให้เรา
นี่
ใช่ล่ะ
จังของแท้ครับ
ท่านได้นับล้อเด้
นี่ครับ
มาเบิ่งเด้อ
หนึ่งโอ้ย12
มาแล้วมาแล้ว
12มัน นี่มาแล้วพี่น้องป๊าด ท่านบักใหญ่เลยพี่น้องรถแห่เพชรลำเพลิน เบิ่งเอาพี่น้อง
แต่ถังน้ำมันนี่บ่เติมเบิดเทละหมื่น
เอา
ซ้ำ
มีแต่ของมีแต่แนวใหญ่ๆเลย โอ้12ล้อโอ้13ล้อพี่น้อง ตัวอันตัวนี้โอ้
แถมล้อ
แถมล้อหนึ่ง
อันนี้คือโปรโมชั่นคือแถมล้อ มันก็ซ้ำกันละกับซ้ำรถบัส
มันรถบัสพี่น้อง
ปกติ กับรถแห่ทั่วไปครับประมาณนี้นะ มันก็แค่ว่า ยาวกว่าประมาณนิดนึงก็อยู่ที่จุดเวียงตัว อยู่ที่คนขับ
มีวาสนาได้ขับตัวเนาะ
ฟังนี่ฟัง
ตามมาพี่น้อง คิดยาก
เดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บเดียวครับ ได้ครับรอคุณแม่แป๊บเดียว
ครับพี่น้อง
นี่คุณแม่มาแล้วครับ คุณแม่มาแล้ว มา ถือว่าเป็นเกียรติเป็นบารมีให้ลูกให้เต้า วันนี้นะครับ คุณแม่ก็มาด้วย นะ โว้อันนี้ก็ โอ้ยยังมีหางอยู่ ว่าคันเทือกนี่เอาเลยบ่ อะไรมาโอ้นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ เอาบารมีของเฮานี่ครับนี่ใส่ไฟเนี่ย
ถึงเวลาแล้วก็ให้
เดี๋ยวจะให้คุณแม่เป็นผู้พาวา
น้องอะไรนี่อยากตั้งชื่อหรือยัง
นะ เดี๋ยวฮอดบ้านผู้แล้วจังตั้งเอาซื้อดีๆก่อน นะ
ตั้งไปสลับตั้ง
คำคุณ ใช่ละมาเด้อ เสียโว มา ตักบาทดู ท่านในยางหลอบขั้นอยู่หันยางหลอบจักบาทนี่ ฟังนี่บ่
เวลา
ฟังนี่ก็รอซ้ำกันกับทางนั้นอยู่
เอาเบิ่งก่อน พยาบาล
ว่าให้คุณแม่ยังทางนี้ก็รอซ้ำกัน
ปาดมาตรวจ
นะ
เอามาสิเขาเฮียนเจ้าภาพได้อยู่สิ
ได้บ่ได้ยังไงเนาะ
ฮะ ย่างมันสิเขาเฮียนเจ้าภาพได้อยู่บ่
ที่เขาวัดเลยครับ
มันสิเขาวัดได้อยู่บ่มันสิเลี้ยวได้อยู่
เอาก็ต้องคุยกับเจ้าภาพก่อนเนาะว่า
เสีย
ความยาวความนี้
ทางเขา บ้านเจ้าภาพแคบๆจังซี่แหมมันสิเข้าแบบใด
คือเป้าหมายเฮาสิเล่น
จอดไว้ข้างนอกบ่
เล่นอยู่สนามกีฬา
เออผู้เจ้าก็มาเต้นข้างนอกไปจังซี่ สมมุติว่าเฮียนเจ้าภาพแคบๆจังซี่แหมเอาไปจอดโรงเรียนจังซี่
ได้อยู่ดอก
นะ
เน้นงานโชว์ครับเน้นงานมหกรรมที่ว่าธรรมดาครับพิเศษใส่ไข่
เอาสถานที่เป็นบ่
แม่นครับ
เอาสถานที่ไว้ก่อน
ระดับคือเฮาเฮ็ดไงเฮาก็มองมุมมองถึงงานที่มันใหญ่ๆงานที่เป็นงาน ระดับก็คือเกียรติระดับ
ครับ
ระดับหมู่บ้านใหญ่ๆระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศ
เพราะว่าคันทำเป็นธรรมดามันก็คือธรรมดาครับคุณแม่ก็คือเราพิเศษ ครับพิเศษ
อันนี้คือพิเศษเป็นว่า
ความยาวรถปกติเราต่อเต็มที่ก็ไม่เกิน 9 เมตร แต่ของเรามันมากกว่า 12 เมตร
ให้เราฟัง
ก็คือ super big
ผู้ใดออกไอเดียนี่
เอา
ผู้ใดออกไอเดียนี่
ก็เลยออกไอเดียคือตอนเนี้ยการแข่งขันเรื่องรถแห่ค่อนข้างที่จะสูง รถที่ตอบโจทย์ก็คือเป็นรถเก่านอกของญี่ปุ่น แต่ ในส่วนของราคาอาจจะย่อมเยาลงกว่าแต่ว่าสมรรถนะรถแล้วก็อายุการใช้งานรถป้ายแดง ก็จะ แพงหน่อยอาจจะจบ ต่อก็คือต่อแล้วจบทำแล้วจบเนี่ยครับแล้วก็ได้ทั้งศูนย์บริการได้ทั้งของใหม่ได้ทั้งหลังการขายด้วยครับ
การันตี
ใช่ครับผม
บัดนี้ให้แม่ถามเนี่ยบัดนี้มามื้อนี้สิมารับรถนี่
ครับ
ก็คือเป็นคันนี้แม่นบ่
แม่นครับคุณแม่ครับ
คันนี้แต่ว่าเอา องค์ประกอบมันคือสิจังซี่บ่
องค์ประกอบ
ครับ
โอ้เราเห็นว่าคือมีตั้งแต่ภาษี
มี
มีแต่ล้อมีแต่เครื่องมีแต่หัวสิบ่
ครับ
อันนั้น มันคือบ่อัน นี่หยังแบบว่าแม่นสิพร้อม
โอ้นึกว่าแม่นแล้วเลย
ว่าแม่นสิพร้อมใช้สิแหม่
อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งครับก้าวแรกครับ
เออ
จะเป็นก้าวต่อไปก็คือเป็น step ก็คือก็จะสูงขึ้นครับ ในส่วนตัวรถก็คือจะเป็นตัวใหม่แบบเนี้ยขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำรถไปประกอบตัวถัง
โอ้เอาไปประกอบอีก
แม่นครับ
เฮารับไปมื้อนี้ก็คือต้องไปประกอบอีกหม่องนึง
วันนี้ก็เอาเลิกเอาชัยมือสันบัดดีครับเอาไปนอนเลื่อนไปขึ้นนึงครับผม
โอ้จังสั่นดอก
แม่นครับ
โอ้ยแม่ละว่ามันสิมารับแล้วประกอบเรียบร้อยเฮ็ดงามๆโกโก้
อันนี้ต้องซุ่มไว้ก่อนครับคุณแม่ขั้นตอนต่อไปครับในส่วนของดีไซน์ในส่วนของ body ในส่วนของการต่อตัวถังก็จะเป็นในส่วน step ต่อไป
เดี๋ยวจะได้คุยกัน
ครับผมครับ
จังซั่นโอ้ยแม่ก็บ่เข้าใจเนาะ
เอาก็ถือว่า เป็นบารมีของลูกของเต้า
แม่ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะแม่เป็นผู้เฒ่าแม่บ่เข้าใจ
ครับ
เออ ว่าแม่นสิว่าเออคันว่าไปรับรถว่าแม่นสิองค์ประกอบเรียบร้อยแล้วโอ้ยได้พร้อมใช้เลยจังซี่นะ <coughs> บ่ได้แท้มันบ่แม่นตัว
ก็สิใช้ได้อยู่ดอกแต่ว่าก็จะไปง่อยจังซี่ล่ะครับไป ง่อยเครื่องเสียงก็สิตั้งเลยจังซั่นนะเขียนว่ารถแห่บาง
ก็บ่แม่นแล้วเนาะ
เอามาทางพี่ครับย่างอ้อมรถจากบ้านแน่เชิญคุณแม่
เอาโอ้โหโปวดโป้บักโป้บักแตกเลยว่า แต่ถ้ามาคิดเนี่ยว่าสิเขาไหนก่อนแม่จะพาเลย
ได้อยู่ดอกได้ที่โน่นล่ะคันว่า คือเฮาต้องเฮ็ด ให้เพิ่นก็เฮ็ดคือกันล่ะแต่ว่าเฮา ต้องเฮ็ดให้มัน
ครับ
เขาเรียกว่าการตลาดเนาะซุมื้อนี้มันแข่งขันกันสูง บ่เฮ็ดจังซี่ก็ การตัดสินใจครั้งนี้ก็ถือว่า ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุยกันจนมาปีนี้นะ
โอ้ยผู้เฒ่าจะไปจอดได้แต่ต้องมีหมองจอด ฮะเส้นยามันก็จอดบ่ได้มันยาวเนาะ
จอดไปประชุมศาลาก็ประชุมบ่ได้ดอก
โอ้ย
ขวางไว้เบิดเลย
จอดได้ อยู่บ้านก็สิว่าโอ๊ยบ่ได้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 มันยาวสิว่าตัว
หักกระเดาแล้ว
ฮะ
ไปหักกระเดาแล้ว
หาดสะเดาพุ่น
หักกระเดาเออหยอดเรียกไปเลย
บ่ได้ดอกจอดบ่ได้นี่โน่สิเดี๋ยวนี่โน่ก็สิส่วนหมู่มันก็จะได้เวลาพอดีล่ะโอเคเวลาแล้ว
ขนาด
เขาจะแถมให้
มาครับมา มาเดี๋ยวเรากัน เดี๋ยวเอาเรื่องเอาย่ามก่อนครับเอาแล้วครับเดี๋ยวก็จังวิธีการยังไงจังคุยกันเนาะ
ได้ ได้ครับผมได้ครับได้ครับ
นี่แม่มานำพอดีแม่มาเป็นบารมีให้พอดีคุณแม่สุภาพ ครัวลำเพลินหรือผู้ ก่อตั้งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ก็คือบารมีโดยตรงเลยได้มากมาเลยเอา ผู้ใหญ่ที่สุดแม่กับพ่อก็คนเดียวกัน ครับพอสงกรานต์มานั่งบอกเล่าแล้ว บอกเล่า แล้วก็ เดี๋ยว
แม่
ดีเบิร์ดดีเบิร์ดดีหมดดีหมด ไหนก็ดีหมด
เวลาแล้ว
ขึ้นครับขึ้นฟัง
ต้องให้แม่ไป ตรง พวงมาลัย
มา มา จะได้ให้พ่อมาบอกแม่ เดี๋ยว
เปิด
เอาพันหางมาผมเนี่ย
เปิดให้
เดี๋ยว
จะไปส่อง
มา
แต่ไม่ใช่อันนี้เหรอ
โอ้โห มาเบิ่งน้องเบิ่งน้องได้ละมาพี่มาพี่ เบิ่งคนขับว่าต้องเบิ่งยังเบิ่งคุณล่ะครับ มานี่น่าดู คุณย่าเป็นบารมีมาก เบิ่ง
ถึงเวลาเท่าไรนี่เวลาเท่าไรแล้ว
เวลาเลิกงามย่ำดีเลิกงามย่ำดีเลยครับดีหมดแมนดีทุกดีดีทั้งวัน
ยามดีแล้ว
วันนี้เลิกดีทั้งวันครับ ดีทุกดีตลอด มาแล้วอ้าวให้เนี่ยมามอบให้ย่าเลย ให้ย่า
เธอค่อยมาใส่ของเธอนะ
เออไม่เป็นไรอาย่าครับเลิกงามย่ำดีเอาตัวที่ให้ย่ามอบให้ย่าให้ย่า
จะใส่999
เดือน เอาเวลา ให้ย่า เอามอบให้เรา เอาขอบารมีจากคุณย่า มาไม่ลูกมาพี่
ใช่ละพี่โมเดี๋ยว
ไปอยู่
โม
โอ้อ้อมไปผมเอาโอ้อ้อม
โมล่ะ
บอกว่าอ้อมโม
ก็แค่อะไร ได้ค่ะเดี๋ยวขอเลขกุญแจให้ หนาที่เลย เนี่ยค่ะหนาที่
นี่ไงโมมาดูดิ
ว้าวเอา
เดี๋ยวจะใช้มันไหลมันไหลเยอะแยะมากมายเลย
030
อืม บอกอี
แต่ FC
ให้ยาทำพิธีก่อนนะหันมา
แม่
แล้วบอกว่าแจ้งเลย
โอเค
เดี๋ยวนะ อีกเงี้ยผม อีก อีก ว่างเลยครับว่างก็ช่วยนาน ว่างก็จะได้ ไม่เป็นไรครับ เขียนนึงอะไรครับ หมายก็คิดที่เอามาแค่พวกเขียน พวกอะไรก็แม่ ว่ากันไป โชคดีโชคดีโชคดี
ถ้าจะไปตุกยังอยู่ไรเลย
พ่อกับแม่กับผู้เดียวกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ตัวแทน หลังจากครับพ่อเป็นแค่สี่ครับ ที่ลูก นะเอาแม่รับรับมาดี รถแห่เพชรลำเพลินนะครับ สาธุสาธุสาธุ ฮีโน่ฮีโน่ฮีโน่
เอาไป รวยรวยรวย คอยไปได้แบบคอยไปได้แบบ
ค่อยไปได้ก่อน
โอ้จะแบบ เอา
เอาค่อยๆไป
เอา
มา
จับมือกัน
เดี๋ยวไปยืนข้างหน้าเลย
เออ
ยังไงหน้าได้แล้วกุญแจใหญ่
นะ แกให้เป็นปังปังปัง
โอเคไหมครับ มารับรถแห่